สวัสดีครับ unlock apple dot com นะครับ วันนี้ผมจะมาปลดล็อกนะครับ iPhone แบบ Bypass ใส่ซิมนะครับ แบบ Full Unlock เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับ เป็นรุ่น iPhone เจ็ด Plus นะครับ ติดล็อก iCloud นะครับ สังเกตนะครับว่าซ้ายบนสุดนี้ผมใส่ซิมรอไว้แล้วนะครับ เราจะใช้การปลดในรูปแบบใหม่เพราะว่า <coughs> ตัวนี้นะครับ เครื่องเป็น iOS สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น iOS สิบสี่ เลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นมาที่ฝั่ง Mac นะครับ ด้านซ้าย เราจะปลดโดยการทำการ jailbreak ก่อนนะครับ ทีนี้เราต้องเข้า ดี เอฟ ยู Mode นะครับเมื่อเราเข้า ดี เอฟ ยู Mode ครับ สังเกตโปรแกรมที่รันอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้กำลังบูตอยู่นะครับผมในขั้นตอนแรกเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Mac นะครับ ฝั่ง Mac เป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมจะเสถียรกว่านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนแรก ขั้นตอนถัดไปนะครับ ฝั่ง Windows นะครับ เราจะย้ายมาฝั่งนี้ ผมจะใช้ตัวโปรแกรม อี เอส ที Pro นะครับในการปลด ตัวนี้ก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่เสียบสายและรออย่างเดียวเลยนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารอตรงหน้า iCloud ให้เลยนะครับ โอเค เรากด Start แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ซ้ายบนสุดสัญญาณของ True มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผ่านหน้า iCloud แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาปลดนี่รอรับได้หมดเลยนะครับผม อันนี้คือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ในส่วนของการโทรศัพท์นะครับ ลองโทรไป
สิบเอ็ด สิบสอง สวัสดีค่ะ ท่านสามารถสั่ง เอส แอนด์ พี บอนชอน The Pizza Company
อันนี้คือโทรได้แล้วนะครับ สัญญาณมาเต็มนะครับ ตรงส่วน iCloud ล็อกอินได้นะครับ เดี๋ยวล็อกอินให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของ iCloud ล็อกอินได้ตามปกติ อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ ล็อกอินให้ดูเลยนะครับ รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึงการเปิดปิดเครื่องนะครับ มีอยู่แค่ สอง เงื่อนไขนะครับที่ห้ามทำนะครับสำหรับเครื่อง Bypass iCloud ก็คือห้ามอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ถ้าคุณอยู่ที่เวอร์ชันนี้คุณก็ต้องอยู่ที่เวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ห้ามล้างเครื่องนะครับ อ่ะ นี่เราล็อกอิน iCloud มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ล็อกอิน iCloud ได้ปกตินะครับ Find My iPhone เปิดได้ตามปกติเลย รอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ล็อกอินได้ตามปกติ เรามาดูส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ที่ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับผม ในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเครื่อง Bypass แบบแรกๆนะครับ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะโหลดได้เฉพาะแอปที่เคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกแอป อ่าโอเค อ่าเช่นนะครับคำว่ารับเนี่ยคือแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ส่วนรูปก้อนเมฆเป็นเป็นแอปที่เคยดาวน์โหลดแล้วนะครับไอ้รูปก้อนเมฆเนี่ยเราดาวน์โหลดได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อน แต่ถ้าปัจจุบันเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับคำว่ารับ เราแค่ใส่รหัสเข้าไปนะครับแล้วก็เร็วกว่าเดิมด้วยนะครับ เมื่อก่อนการดาวน์โหลดแอปจะค่อนข้างช้านะครับ ตอนนี้คือเร็วกว่าเดิม นี่นะครับ นี่คือการดาวน์โหลดแล้วนะครับ นี่ถือว่าเร็วเร็วมากๆแล้วนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ ส่วนสำคัญคือตอนนี้ปิดเครื่องได้ปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องใหม่แล้วนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ สัญญาณก็มาเหมือนเดิมนะครับผม ลองโทร
สิบเอ็ดสิบสองสวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ
ท่านสามารถสั่ง
คือใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทุกประการ อันนี้เราก็จบนะครับ รีวิวการปลดล็อก iCloud แบบ Bypass ใส่ซิมนะครับ แบบ Full Option แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ หรือว่า LINE นะครับ LINE at unlock apple นะครับ หรือเว็บเว็บไซต์นะของเราก็ unlock แล้วก็ขีดกลาง apple dot com นะครับ Facebook ก็ unlock apple นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ